กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายเตรียมความพร้อมในการฉีดวัคซีนไฟเซอร์สำหรับนักเรียนอายุ สิบสองถึงสิบแปด ปี เพื่อให้ผู้ปกครองทราบถึงข้อมูลประสิทธิภาพและความปลอดภัย วันนี้คุณครูจึงมีข้อมูลสาระดีๆมาฝากสำหรับวัคซีนโควิด สิบเก้า ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาของประเทศไทย ให้ใช้ในผู้ที่มีอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป มีเพียงชนิดเดียวได้แก่ วัคซีนไฟเซอร์จากคณะอนุกรรมการสร้างเสริมภูมิคุ้มกันโรค โดยวัคซีนนี้เป็นวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ของบริษัทไฟเซอร์ไบโอเอ็นเทค ซึ่งเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูง มีข้อบ่งชี้ในการให้วัคซีนในบุคคลอายุ สิบสอง ปีขึ้นไป โดยฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อ สอง ครั้งห่างกัน สามถึงสี่ สัปดาห์ ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก่อนว่าคืออะไรค่ะ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรมที่อยู่ในเซลล์ของร่างกายที่ทำหน้าที่ออกคำสั่งให้เซลล์ผลิตโปรตีนตามรหัสคำสั่งนั้นๆ เป็นกลไกปกติของร่างกาย หลักการทำงานของวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ในร่างกาย คือการเอาชิ้นส่วนสารพันธุกรรมของเชื้อโควิด สิบเก้า ส่วนที่เกี่ยวข้องกับการสร้างโปรตีนส่วนที่เป็นปุ่มหนามของเชื้อไวรัส นำมาสังเคราะห์เป็นรหัสคำสั่ง เมื่อฉีดวัคซีนชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้าสู่ร่างกาย จะทำให้เซลล์ในร่างกายผลิตโปรตีนส่วนที่เป็นปุ่มหนามของไวรัสขึ้นและโปรตีนที่ผลิตในส่วนนี้เองจะทำหน้าที่เป็นตัวกระตุ้นภูมิคุ้มกัน ให้ร่างกายรู้จักกับเชื้อโรคโควิด สิบเก้า และสร้างภูมิคุ้มกัน เพื่อป้องกันการเจ็บป่วย หรือเสียชีวิตจากโรคโควิด สิบเก้า โดยธรรมชาติสารพันธุกรรม เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เหล่านี้จะถูกขจัดออกจากร่างกายภายในระยะเวลาไม่นาน จึงไม่สะสมในร่างกาย การใช้วัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ปัจจุบันทั่วโลกฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ชนิด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ มากกว่า ห้าร้อย ล้านโดส จากการศึกษาพบว่ามีโอกาสเกิดผลข้างเคียงน้อยมาก โดยภาพรวมถือว่าวัคซีนชนิดนี้มีความปลอดภัยสูง และเป็นวัคซีนที่ได้ผลในการป้องกันการติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า สูงถึงร้อยละเก้าสิบห้า
ในตอนนี้เนี่ยในประเทศไทยมีเด็กที่ติดเชื้อโควิดไปแล้วมากกว่า สองแสน คน การฉีดวัคซีนป้องกันโควิดในเด็กนะคะ มีประโยชน์ในเรื่องของการลดโอกาสในการติดเชื้อของเด็กในการที่เขาจะเข้าไปอยู่ในสังคมหรือว่าโรงเรียนนะคะ รวมทั้งลดโอกาสเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคโควิดรุนแรงในเด็ก ซึ่งมีภาวะที่จำเพาะในเด็กก็คือเรื่องของการอักเสบทั่วร่างกาย ซึ่งมีผลกระทบต่อหัวใจหรือว่าปอดของเขานะคะ ในส่วนสุดท้ายเลยก็คือว่าลดโอกาสการติดเชื้อที่เด็กๆอาจจะติดเชื้อและมีอาการน้อยแล้วไปแพร่ให้กับคนในครอบครัวด้วยค่ะ ดังนั้นเนี่ยการป้องกันโดยการใส่หน้ากากอนามัยร่วมกับวัคซีนเป็นสิ่งที่เราแนะนำค่ะ การฉีดวัคซีนเนี่ยมีความปลอดภัยค่อนข้างสูง มีประโยชน์กับเด็กอย่างแน่นอนค่ะ
อาการที่ต้องเฝ้าระวังและสังเกตอาการที่อย่างใกล้ชิดก็คือ ถ้ามีอาการแน่นหน้าอก เจ็บหน้าอก มีอาการเหนื่อยหอบ ใจสั่น หรือมีอาการหมดสติเป็นลม ถ้ามีอาการเหล่านี้ให้สงสัยว่าอาจจะเป็นภาวะของกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ หรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบได้ ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบและเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบที่เกิดขึ้นหลังจากการฉีดวัคซีน ส่วนใหญ่มีอาการไม่รุนแรงและหายได้เองภายในเวลา สามถึงสี่ วัน
ขั้นตอนการเข้ารับบริการการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ในเด็กนักเรียนคือ หนึ่ง ทำบัตรและเช็คสิทธิ์ สอง ซักประวัติตรวจเช็คใบแสดงความจำนง สาม ฉีดวัคซีน สี่ แนะนำการสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีน ห้า สังเกตอาการ สามสิบ นาที และคำแนะนำสำหรับฉีดวัคซีน หนึ่ง เจ็ด และ สามสิบ วัน
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้รู้จักกับวัคซีนไฟเซอร์มากขึ้น ซึ่งวัคซีนไฟเซอร์มีประสิทธิภาพและความปลอดภัยอยู่ในระดับสูง ขอเชิญชวนนักเรียนทุกคนมาฉีดวัคซีน เพื่อเราจะผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปด้วยกัน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ